สบายดีเด้อพี่น้องวันนี้มาจับปลา
ชายมาหาตัวเด้อ
อะ
บ่เห็นดอกบ่เห็น
ฮะเอาไปได้สองคน
เอาสองคนนั่นปลาคอนั่นปลาคอน้อยทั้งหลังเจ้านั่น
สองคนเลยล่ะ มาลุ้นกันพี่น้องสิได้หลายบ่ ครือบ่
เออบอกเพิ่นแล้วล่ะบอกแล้วบอกแล้ว
เบิ่งนี่
พี่น้องมาหา
จากอีอะ จ้ามือจับปลาไว้แล้ว
ได้ตัวใหญ่ๆก็โยนมาตั้งพี่เนี่ยมาโซ่ ได้ยินบ่ล่ะ
จกออก
เออจกออกจากหันเลยมา
จกออกจากกระชังนั่นฟาดมา
เออฟาดมาตั้งพี่ให้ทั้งพี่จับ
ทางผีทำ ให้ทำท่าป้าพองเล่นแล้วคุ้มคุบเอา
<laughs> ให้ทั้งพี่จับ
เดือบอ้อส่วน
อันแล้วบักคิงมันสิลงไปทางนั้นงูตัวนั้น คิงเอ้ยพญาดมเห็นงูใหญ่แล้ว
เอา
ว้ายฟาดมาให้เบิ่งแน่งูออกหนีงูเหลี่ยมอ้อเด้นั่น งูเหลี่ยมอ้อเด้นั่น
เอาแล้วตัวจับเอาไหมล่ะเร็ว
มันบ่ตายดอก อย่าไปไกลมันพูนเด้นั่นนั่นเห็นบ่นั่นมันหางมันดอกแดกดอกแดกอยู่หั่น นี่เอาหางเกี่ยวขาเลยเด้นั่น
ขึ้นตั้งขึ้นมา
ว่าขึ้นไปนั่งเบิ่งเทิงหันเร็วๆขึ้นไปนั่งเบิ่งเทิงกระท่อมนั่นนั่งเบิ่งเร็วๆ
ไม่ยากหรอก
นี่พายน้องนางมันเสือ
นั่งเบิ่งเทิงกระท่อมนั่นเร็วๆ
ไม่ยาก ภาษาลูกน้อย
โอ้คุยจับผาดข้อปากกันอยู่กันนะ
<laughs> บ่เคยยาก
มาสร้าง มาสร้างพุ่นคือหลายแท้ป่า
ทางไหน
สร้างอยู่โคกพุ่นเนาะ
ฮะ
สร้างพูน
ทางนี้ สะโคกอะ
อืม
สะใหญ่อีหลี
เห็นว่าแค่นี้ฟ้าไผก็บ่ได้ทางเอานี่
เออ
มีคนได้หลาย
ตามึงอย่าขาลงไปเด้อ
มันไปใส่บ่ดอก
ตาน้องขาขึ้นมา เห็นหัวว่าขยับ
มีแตะลูกปลา พ่อแม่มันหายไปไสเบิด
พ่อแม่มันเอา ตลอดแล้ว
พ่อแม่มันไปไสเบิด
พ่อแม่มันเอาตลอดแล้ว จงให้ตลก
บ่ตัวปลาดุกโอ้
อืม
รถบ่มา
มาลิมึงพาน้องนางก็ซื้อเบิ่งมาลิมึงได้แลนตกวกตกวกอยู่นี่
พุ่นพุ่นอีกระปูยักษ์ พุ่นตายลงไปกระปูยักษ์
เนี่ยจะพอพอจะมี
ท่วงให้แห้งเป็นตาโตใหญ่นี่แหมมันจังสิคือ
เบิ่งตัวอย่างตัวปลาดุกหน่อย เดี๋ยวหัวปีขึ้นแล้วมัน
อิหยังล่ะ
พ่อใหญ่เดี๋ยวพาให้พ่อใหญ่สูงไปใช้
ใส่
พ่อใหญ่ปานใด
โอ้ยบักเอฟ
ว้าย
ปลาดุกใหญ่บ่พี่น้อง
อย่าทายมาทางนี้เด้อเอาไปทางคุณอย่างเดียว
เออบอกเพิ่นแล้วล่ะ
เอามาเอาอันนั้นมามันตัวใหญ่ปวด
อู้จำนิ้วก้อยนึงว่านี่ใหญ่ใหญ่สุดแล้วแมันบ่นั่นเจ้าของน้องมันบ่
ใจเรา ปัด
ตาก็ห้างหลาย
พ่อแม่มันหายไปหมดแล้ว
ตัวปลาดุก
เอาโซ่ดูเอาโซ่ดู
ไม่ให้ลูกมันอยู่
เอาโซ่ดู
แค่แม่ก็ค่ะว่ามันแค่กระลอกเพราะว่าเขาดูหน่อยละ
ลงมาแล้วก็เขาห้อยยางเร็ว
แม่มองว่าแม่ขาหมูแม่ แล้วตรงใบ
ลูกน้องมือใส่หญ้าสู
หุ่นงูใหญ่มาแล้วหุ่นงู
เจ้าได้ป่ะ
ลูกแปลถงเขียวมากูน้ำเด้อต้น
ลองหมูเด้อ
เรียกเขาป่ะ
ถงเขียวบ่มีถงเขียว
ว้าย
ยายต้องตื่น
แล้วผมเขียว
หมูมันทันได้ตายนั่นน่ะเจ้าว่า
หาจับขานี่
ใครลงไปเจ้า
อีติดน้ำใส่อันมือกอง
โยนมาหามือกล้องเบีย โยนมาหาพ่อใหญ่เบีย
อันนี้ในปากมันก็มีอีกว่ะ เออ
นั่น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 
เดี๋ยวป้าไปเอาถุงก่อน
เอาเรื่องย่านน้ำวะ
เจ็บปะจำ
หุ่น
ไปไล่มาลง
อย่ามา
เฮ้ยกูอะ
ให้มันไปโลดให้มันไปโลด หุ่นมันอิ่มปลา
สอดไปเลยแม่กูสูดไป
พี่พี่ตัวนึงน่ะ
เอากูจ่อย
ปลาลูกสวนได้ของหมด
นี่แหละเนี่ยตอดไว้อีเนี่ยเอ้ย
ขนาดขนาดใกล้ตัวมือเลยนี่
ตัวใหญ่หน่อยมันตอดบ่ได้เลย ได้ตัวสมุนไพร
นั่งลงนั่งลงอย่า อย่าอย่างเงี้ย
จับไป
ปีนี้น้ำบ่ดีพี่น้องเอ้ย ปลาเลยบ่ค่อยหลาย
บอกว่าพอยังจะเคลียร์ดอกคือเรากันได้
น้ำบ่ดี แต่มันน้ำท่วมนี่ว่าคือ
บ้าง
ระวังนี้
บักม่วงตายเป็นฝาเจ้าเคยเห็นบ่ เขาจอดเราว่าบักม่วงตายเป็นฝาเด้อว่าสันว่า
ตามมุดลงกับบ่ได้
นี่ผมไปเลยมัว จริงๆ
มีแต่ผักตบชวา
ป้าปองป้าไอ้ป้าแกมันแล่นน้ำเจ้าละคน
เนี่ยมึงกัน
ยามแรงเขาได้ให้บ่อน
ปลาบ่อนนี่ตัวใหญ่เลยนี่
มันบ่มีคนกวนพุ่น ว่าเนี่ยผมก็ไปเบิ่งอยู่พุ่นแหละ
หลายแต่ผักโป่งพี่น้องเอ้ย
นั่นก็บ่อนตึมๆอยู่หั่นล่ะ
เก้าละที
เออเลยด่านก็
ขึ้นแต่ละเทียดังปุ๊บปุ๊บ
บ่ได้ซ้ำ
งบดิ
บ่ได้ซ้ำ
ปุ๊บเนี่ย
แม่แม่คือของงูยังไอ้สัส
หนูอยากผมเก็บอยากผม นั่งลงเบิ่งนั่งลง จะเห็นก็นั่งถ้าเบิ่ง
ประตูยังเศร้าปานนี้ได้ถึง
โอ้ยเมื่อยเลย
บังบังเขาบังเลยไม่ได้สักตัว
เสียงเศร้า เสียงไรกล้วยกับว่าปานเป็นเสียงเศร้า ปะเสียงเขาบ่เอาได้นี่เนาะ
เอามันตาย
ผู้ใหญ่